ความงดงามของธรรมชาติและศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ความหลากหลายของวิถีชุมชนที่อยู่ร่วมกันอย่างเรียบง่าย คือเอกลักษณ์อันโดดเด่นของดินแดนทักษิณถิ่นไทย
ใจเรารวมกันเป็นหนึ่ง
ดินแดนอันเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่มีนามเรียกขานว่า มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยที่กระจายโอกาสทางการศึกษา มีพื้นที่การจัดการเรียนการสอน บริการทางด้านวิชาการ ในกรุงเทพมหานคร สงขลา และพัทลุง จากจุดเริ่มต้นในปีพุทธศักราช 2511 ภายใต้ชื่อ วิทยาลัยวิชาการศึกษา ทำหน้าที่การจัดการศึกษา พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้สอดคล้องกับการพัฒนาประเทศอย่างต่อเนื่อง ปีพุทธศักราช 2517 ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัย สังกัดทบวงมหาวิทยาลัย และได้รับพระราชทานนาม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสงขลา ต่อมาปีพุทธศักราช 2535 เปลี่ยนชื่อใหม่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒภาคใต้ เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่สงขลา พัทลุง ปีพุทธศักราช 2539 พัฒนาสู่มหาวิทยาลัยทักษิณ และปีพุทธศักราช 2551 มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้วยปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่าปัญญาจริยธรรมนำการพัฒนา เป็นแนวทางไปสู่วิสัยทัศน์ให้มุ่งเน้นการเรียนรู้และทันโลก โดยบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาตะวันออก และภูมิปัญญาสากล กับองค์ความรู้ทางวิชาการ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตและสังคมที่ดี ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยทักษิณมี2วิทยาเขตคือ วิทยาเขตสงขลา ที่ตำบลเขารูปช้าง ในเนื้อที่ประมาณ 142 ไร่ และที่ตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา เนื้อที่ประมาณ 24 ไร่ อันเป็นที่ตั้งของสถาบันทักษิณคดีศึกษา วิทยาเขตพัทลุง ที่ตำบลบ้านพร้าว อำเภอป่าพยอม เนื้อที่ประมาณกว่า 3,000 ไร่ และที่ตำบลพนางตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เนื้อที่ประมาณ 600 ไร่ อันเป็นที่ตั้งของวิทยาลัยภูมิปัญญาชุมชน วิทยาเขตสงขลา มีความโดดเด่นด้านการเรียนการสอน ด้านพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ที่เป็นความต้องการของสังคม เปิดสอน 6 คณะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจ คณะนิติศาสตร์ บัณฑิตวิทยาลัย และวิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนาหรือ UMDC วิทยาเขตพัทลุง มีความโดดเด่นด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการสุขภาพและสาธารณสุขที่มุ่งป้องกันและสร้างเสริมสุขภาพของชุมชน และบูรณาการกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เปิดสอน 3 คณะ คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา และคณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน ด้วยสภาพแวดล้อมอันโดดเด่นของมหาวิทยาลัยทักษิณทั้งสองวิทยาเขต การจัดสรรพื้นที่เพื่อรองรับนิสิตที่หลากหลายบรรยากาศ การเรียนการสอนที่ผ่อนคลาย มีระบบการจัดการที่อำนวยความสะดวกให้แก่นิสิตใหม่ ด้วยหอพักที่ประหยัด สะอาด ปลอดภัย การจัดกิจกรรมเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและโอกาสทางสังคม ความเข้มข้นทางวิชาการ มหาวิทยาลัยยังมีหน่วยงานสนับสนุนวิชาการอื่นๆ สำนักคอมพิวเตอร์ หน่วยงานบริการวิชาการ การสื่อสารข้อมูลผ่านระบบเครือข่าย พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย ตลอดจนการให้บริการระบบอินเทอร์เน็ต e-learning ในการเรียนทางไกลแก่นิสิต สำนักหอสมุด หน่วยงานที่ให้บริการสารสนเทศทุกประเภท เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ หน่วยงานที่นำระบบยืมคืนหนังสืออัตโนมัติมาใช้เป็นแห่งแรกในภาคใต้ สถาบันวิจัยและพัฒนา หน่วยงานที่ทำหน้าที่ผลักดัน งานด้านวิจัยให้เข้มแข็ง เพื่อนำไปสู่มหาวิทยาลัยที่เน้นการวิจัยในอนาคต สถาบันทักษิณคดีศึกษา ทำหน้าที่ทำนุบำรุง สืบสานและเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ภาคใต้ เป็นหน่วยงานที่รู้จักกันดีในระดับนานาชาติ มีผลงานได้รับรางวัลดีเด่นในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ทางวัฒนธรรมและโบราณสถาน รางวัลหน่วยงานแหล่งท่องเที่ยวนันทนาการและแหล่งเรียนรู้ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย สถาบันปฏิบัติการชุมชนเพื่อการศึกษาแบบบูรณาการ ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชน ถอดบทเรียนจากวิถีชุมชน ผ่านหลักสูตรพัฒนานิสิตนอกชั้นเรียน ตลอดจนการให้บริการทางวิชาการแก่ชุมชน
อิงพักพิงร่วมใจ
วิทยาลัยภูมิปัญญาชุมชน หน่วยงานที่ศึกษาค้นคว้าและอบรมพัฒนาองค์ความรู้จากชุมชน เป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้เพื่อให้บริการชุมชนลุ่มทะเลสาบสงขลาและภาคใต้ เพื่อบริการเผยแพร่ให้กับนักเรียนนักศึกษา นักวิชาการและสาธารณชน
ความรักพักพิงใจกา
จากปณิธานของมหาวิทยาลัยทักษิณที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้เป็นนักวิชาการ และนักวิชาชีพที่มีจริยธรรม เหล่าคณาจารย์จึงมุ่งสร้างสรรค์บรรยากาศการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศ
本领，他也有本领，所以他就。
You have to number it number one.
มีอาจารย์ชาวต่างประเทศเจ้าของภาษาให้ความรู้แก่นิสิตโดยตรง
You will miss from this one.
นอกจากการเรียนภาคทฤษฎี มหาวิทยาลัยยังเปิดโอกาสให้นิสิตเข้าถึงเครื่องมือสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของผู้เรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ฝึกสอนการพัฒนาศักยภาพด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา เพื่อความมั่นคงทางการเรียน มหาวิทยาลัยได้ดูแลและจัดสรรทุนบางส่วนแก่นิสิตเป็นประจำทุกปี เช่น ทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ทุนการศึกษานักเรียนในพระราชานุเคราะห์ในพระองค์สมเด็จพระราชินีนาถ ทุนการศึกษาในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทุนมูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ
ตลอดระยะเวลาร่วม4 ทศวรรษ มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ มีความเป็นเลิศในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และสังคม ผลิตบัณฑิตจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อทำหน้าที่พัฒนาสังคมในหลายสาขาอาชีพ ผลงานและความภาคภูมิใจในรางวัลอันทรงเกียรติของนิสิตสาขาวิชาต่างๆ คือบทพิสูจน์การทำภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยทักษิณยังมีบทบาทสำคัญต่อกิจกรรมของสังคมนอก ทั้งในเรื่องความร่วมมือกับหน่วยงานของภาครัฐ เอกชน องค์กรส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะการให้ความช่วยเหลือในเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติ ตลอดจนความร่วมมือทางวิชาการระดับนานาประเทศ มหาวิทยาลัยทักษิณผลิตบัณฑิตจากรุ่นสู่รุ่น รับใช้สังคม ก้าวสู่นักวิชาการ นักวิชาชีพที่มีจริยธรรม เพื่อคุณภาพชีวิตและสังคมที่ดี สมดังปรัชญาที่ว่า ปัญญา จริยธรรม นำการพัฒนา มหาวิทยาลัยทักษิณ